สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาพิจิกนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงดาวย้ายราศีของเดือนสิงหาคมค่ะ ในช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ถึง เก้า กันยายนค่ะ คือดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม และดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ เก้า กันยายนค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คนลัคนาพิจิกนะคะ เป็นลัคนาหนึ่งที่พบเจอปัญหาอุปสรรคมากมายหลากหลายในชีวิตนะคะ เนื่องจากคนลัคนาพิจิกเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความซื่อสัตย์ มีความกตัญญูนะคะ เป็นคนที่มีสัมผัสที่หกนะคะ ใจกว้างนะคะ ไม่เคยคิดร้ายกับใครนะคะ เป็นคนที่จริงใจกับคนอื่น แต่เพราะคิดว่าคนอื่นมีความจริงใจให้กับเรา เป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความลึกลับนะคะ มีคนอิจฉาใส่ร้าย ทำคุณคนไม่ขึ้น มีความเป็นระเบียบ แม่บ้านแม่เรือนนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง มีความจำดี ต่อให้อายุมากแค่ไหนก็สามารถจำจดจำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เป็นคนที่มีความรักแท้รักมั่นคง ถ้ารักใครก็จะเก็บความรักไว้อย่างนั้นนะคะ ยากที่จะลืมเลือน ส่วนใหญ่จะต้องแต่งงานกับชาวต่างชาติ หรือคนที่มีตำหนินะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือคนต้องจากถิ่นฐานบ้านเกิด หรือชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่อาภัพรักนะคะ มีปัญหาด้านความรักมาก่อนนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ มีความเป็นนักสู้ กาได้กาเสียชอบเสี่ยงโชคนะคะ เป็นคนที่มีวาจาเชื่อเฉือนให้กำลังใจคนก็ได้ ทำร้ายจิตใจคนก็ได้ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ถ้าได้มุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำ จะทำจนกว่าจะสำเร็จนะคะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของคนลัคนาพิจิกนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้ว แต่เวลาที่คุณพบเจอปัญหาอุปสรรคคุณจะไม่ยอมแพ้นะคะ คุณจะใช้ความสามารถของคุณนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคจนประสบความสำเร็จ และคนลัคนาพิจิกก็เป็นลัคนาหนึ่งที่มีสัมผัสที่หก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือคุ้มครองนะคะ ในเรื่องการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มีบางท่านนะคะ มีการเปลี่ยนงานหรือต้องออกจากงานโดยกระทันหัน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะ บางท่านคิดว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงงานนะคะ อาจจะพบเจอปัญหาที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่ ด้วยความสามารถของคุณจะนำพาความสำเร็จมาให้กับชีวิตของคุณ การตัดสินใจแต่ละครั้งของคุณ จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ และเป็นการตัดสินใจที่ไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีนะ ดังนั้นคนลัคนาพิจิกถ้าคุณทำงานในองค์กร โอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผู้ใหญ่ให้การเมตตาอุปถัมภ์มี หรือได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญ คุณจะต้องใช้ความสามารถนะคะ ใช้เสน่ห์ไม่ได้หมายความว่าเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะ เสน่ห์ของคุณคือการทุ่มเทนะคะ บุคลิกภาพของคุณ ความตั้งใจ ความสามารถนะคะ หรือแม้กระทั่งวาทศิลป์ของคุณนะคะ ทุ่มเทให้กับการงาน คุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เราจะเห็นคนลัคนาพิจิกหลายๆท่านนะคะ ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับคำพูดนะคะ เป็นพิธีกรก็ได้ นักเจรจานะคะ หรือการต่อรองนะคะ เป็นเซลล์ก็ได้ นายหน้านะคะ หรือประสานงานอะไรต่างๆนะคะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีนะคะ หรือมีบางท่านนะคะ ได้เป็นนักวิชาการก็ได้ หรือเป็นไลฟ์โค้ชก็โอกาสประสบความสำเร็จมี แต่คนลัคนาพิจิกเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ บางครั้งก็เอาใจยาก บางครั้งคุณก็อยากจะอยู่อย่างเงียบหรือสงบนะคะ หรือบางครั้งคุณก็อยากจะเข้าสังคม คนลัคนาพิจิกบางครั้งนี่นะคะ คุณเป็นคนที่อยากจะเข้าสังคม คุณก็แต่งตัวดีนะคะ ต่อให้คุณแต่งตัวนะคะ ที่ไม่ได้มีราคาแพง แต่คุณดูแพงนะ ดังนั้นเวลาที่คุณอยากจะเข้าสังคม คุณก็มีความโดดเด่น เวลาคุณอยากจะปลีกตัวจากสังคมนะคะ คุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณก็จะคิดหรือวางแผนบางสิ่งบางอย่าง คุณจะไม่ได้ปล่อยให้เวลามัน คุณจะไม่ปล่อยให้เวลามันหมดไปอย่างไร้ประโยชน์นะ นี่คือข้อดีของคนลัคนาพิจิก การงานของคุณมันจะมีความโดดเด่น มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การเงินของคุณดวงโชคลาภนะคะ ของคุณโดดเด่นนะ มีการเงินที่ดีเข้ามา เสี่ยงโชคก็มีโอกาสโชคลาภก้อนใหญ่นะคุณเป็นลัคนาหนึ่งที่ชอบการเสี่ยงนะ ชอบความท้าทายนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในธุรกิจสีเทานะ หรือธุรกิจที่ผิดกฎหมาย แต่มันมีความเสี่ยงนะ ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ชอบเสี่ยงตัวเลข แล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จ มันมีความสบายใจก็ได้ มีความสุขใจนะ เวลาที่เรามีโชคมีลาภมันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันประสบความสำเร็จ หรือการคาดเดาของเรามันมีความสุขนะ จะให้คุณอยู่เฉยๆแล้วหยุดนะคะ ทำไม่ได้ คนลัคนาพิจิกเนี่ย ก็มีหลายๆท่านเหมือนกันที่ไม่ได้ชอบการเสี่ยงโชค แต่ชอบการคาดเดาหรืออะไรที่มันลุ้นนะคะ ที่มันตื่นเต้นนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ได้หมายความว่าในแง่ลบนะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขใจหรืออะไรที่บางท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษานะ เรื่องราวที่มันแปลกใหม่นะคะ หรือแม้กระทั่งอะไรที่เราได้ยินข่าวมา แล้วเรามีความรู้สึกมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ลุ้นไป เราจะเห็นคนลัคนาพิจิกหลายๆท่านนะ ติดตามข่าวที่มันมีความน่าสนใจ แล้วก็ลุ้นจนกว่าจะรู้ว่าตอนจบมันเป็นอย่างไร บทสรุปมันเป็นอย่างไร แล้วคุณก็จะเลิกสงสัยนะ ถึงบอกว่าคนลัคนาพิจิกเป็นคนที่มีความจำดี นะคะถ้าเราได้คุยกับคนลัคนาพิจิกนะคะสอบถามเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอดีตแล้วเขามีความเข้าใจหรือทราบเรื่องราวมาก่อนดังนั้นเขาจะสามารถถ่ายทอดให้กับเราได้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีของชาวบ้านนะเป็นอาจจะเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีตของบ้านเมืองเราหรือข่าวที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาก็ได้นะเขาจะมีความจำดีนะคะหรือแม้กระทั่งความรักก็ได้หรือชีวิตตอนวัยเด็กของเขานะคะเขาก็สามารถถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ฟังได้นะมันมีความสุขใจอะที่เขาได้พูดนะคะถึงบอกว่าเขามีเสน่ห์อย่างหนึ่งคนลัคนาพิจิกเนี่ย การเงินของคุณมันจะมีก็โชคลาภก้อนใหญ่แต่คุณก็จะหมดไปเหมือนกันนะเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กตัญญูรักครอบครัวคุณจะทุ่มเทกับคนในครอบครัวนะคะดังนั้นคุณก็อาจจะหมดเงินกับคนในครอบครัวกับคนที่คุณรักนะแต่ข้อดีของคนลัคนาพิจิกถ้าคุณหมดไปคุณก็จะได้กลับมานะมันเหมือนว่าเงินที่เรานะคะได้แบ่งปันให้กับคนอื่นมันก็จะย้อนกลับมาให้กับชีวิตของเรามาในรูปแบบของโชคลาภก็ได้หรือมันมีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ความรักคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะมันก็จะมีความรักเกิดขึ้นแต่คนลัคนาพิจิกเป็นคนที่รักมั่นคงถ้าได้รักใครสักคนและยังไม่ได้สมหวังคุณก็ยังมีความหวังนะ คุณไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณหมดหวังแล้วคุณจะเลิกรักคุณยังมีความสุขใจ คุณยังมีความชื่นชมนะคะแล้วก็เก็บมันไว้ในความทรงจำดีๆดังนั้นถึงบอกว่าความรักจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่เพียงแต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจหรือมองถ้าคุณคิดจะคบใครสักคนนะคะหรือให้กำลังใจกับใครสักคนคุณก็จะทุ่มเทอย่างเต็มที่คนลัคนาพิจิกจะไม่ใช่คนที่ชอบหลอกลวงคนอื่นนะ ไม่ได้หมายความว่า ในหนึ่งร้อยคนจะไม่มีคนหลอกลวงเลยมันก็ต้องมีบ้างนะคะเพียงแต่ส่วนใหญ่คนลัคนาพิจิกเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มีความจริงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันออกมาจากใจนะคะคุณเป็นคนที่เชื่อในบาปบุญคุณโทษหรือเวรกรรมดังนั้น คุณรักใครสักคนคุณจะทุ่มเทด้วยความจริงใจนะคะคุณจะไม่หลอกลวงเพื่อหาผลประโยชน์ดังนั้นในตอนนี้นะคะความรักมันก็จะเกิดขึ้นมันยังไม่ได้มีความชัดเจนนะคะความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณถ้าคุณคิดว่าเขาคือคนรักหรือคุณคิดว่าจะ เรียนรู้ต่อกันนะคะคุณก็จะทุ่มเท คนที่แต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วหรือมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสนะได้วางอนาคตร่วมกันก็ได้มีเกณฑ์เดินทางร่วมกันนะคะหรือมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถมีช่วงจังหวะดีๆเกิดขึ้นคนลัคนาพิจิกหลายๆท่านมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะหรือพบรักกับชาวต่างชาติซึ่งโดยสถิติคนลัคนาพิจิกก็เป็นลัคนาหนึ่งนะที่แต่งงานกับชาวต่างชาติพบรักกับชาวต่างชาติหรือได้จากถิ่นฐานบ้านเกิดมีครอบครัวนะคะหรือใช้ชีวิตที่ ห่างจากบ้านเกิดและประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าหลัง สิบแปด สิงหาคม คนลัคนาพิจิกจะจะพบความสำเร็จนะ แต่มันไม่ได้เกิดจากการทำนายนะคะ มันเกิดจากตัวคุณเอง เนื่องจากคุณเป็นนักสู้คนหนึ่งนะ เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ มีศักยภาพ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ และสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุข ปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์ สนับสนุน เมตตา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ